Time to slice and dice.
ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาหน่อยนะ ครับ
Time to slice and dice. Time to slice and dice.
วันนี้ มันจะตีมเล่นเฉยๆนะ
Time to slice and dice.
ไม่ได้เปิด
Time to slice and dice.
เนี่ยถ้าเกิดผู้ติดตามถึงหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งพันสองร้อยแจก ไอ ดี นี้นะ คนติดตามถึงหนึ่งพันสองร้อย แจก ไอ ดีนี้นะ
Time to slice and dice.
ไอ ดี นี้มีกล้ามดำด้วยนะ ก้านดำหัวขาวแจก ไอ ดี นี้ผู้ติดตามถึง หนึ่งพันสองร้อย มีแต่มันเป็นชุดแรนะพวกชุด ชุดซีซั่นชุดแร มีท่า ไก่ด้วย
Time to slice and dice. Time to slice and dice. Time to slice and dice.
แล้วสตรีมนี้มีแจกไหมยังครับยังผู้ติดตามถึงหนึ่งพันสองร้อยแจก แจก ไอ ดี นะ ไอ ดี นี้
Time to slice and dice.
ใจเย็นครับใจเย็น มาดูขั้นขั้นก็มีไม่เยอะนะแจก ไอ ดี นี้
Time to slice and dice.
ฝากใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ผู้ติดตามเท่าไหร่ ตอนนี้หนึ่งพันหนึ่งพันเก้าร้อยเอ้ยหนึ่งหนึ่งพันเก้าสิบ เหลืออีก หนึ่งพันเหลืออีกหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบ ไม่ทันละกดเข้าเกมไปละ อันนี้มีแต่ท่าพวกท่าแลนพวกซีซั่นท่าซีซั่น เล่นยากกว่าเหี้ยใส่หูฟังก็ชาร์จแบต โคตรแหลกอะฮัลโหล เครื่องไม่ดีละ โอ้ยเหี้ยหัวหลุดไอชิบหาย หัวหลุดตัวพังวะ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ถ้าเกิดผู้ติดตามถึง หนึ่งพันสองร้อย แจก ไอ ดี นี้นะ ไอดีมีแต่ค่าแรงค่าไก่ ชุดแรไอชุด สมตลัดแล้วก็ก้านดำ สตรีมสองวันนะ ดาเมจโอ้สมเพศ ขอดูกระเป๋ากับสกินเราจบตอนนี้ก่อนนะเปิดให้ดู เพื่อนแบกไปตานี้ เฮ้เพื่อนอย่างแอกอะ เล่นยากกว่าใส่หูฟังแล้วชาร์จแบตนะ ไอ้เด็กลาดนี้มีลูกซองไฟแล้วลูกซองเขียว แล้วก็สกาสีชมพู พร้อมเล่นอ่ะไอดีเนี้ย
First blood.
อัดตัวน้องหนึ่งทุกที เอา
Double kill.
เฮ้ยไม่เห็น โอ้ยเฮียอะไรครับอุ้ย แล้วพี่จะมีรหัสเล่นไหมมีครับมี มีไอดีหลัก อี เค เวลเจ็ด อ้าว หัวแตก ได้ครับผู้ติดตามหนึ่งหนึ่งพันสองร้อยกันเราแจกไอดีนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้รอเลย ไอดีหลักพี่เวลอะไรเวลเจ็ดสิบเจ็ดสิบสอง อุ้ย เกือบตาย
First blood.
อุ้ย นั่นหลอยอะแล้วตัวโดนตัวตรงนู้นยิง ข้างหน้าเพื่อนอะ เพื่อนดาว
Double kill.
โป้งเพื่อนแตก ไอมาให้ดูไอดีนี้ก่อน <coughs> ให้ดูไอดีนี้ถ้าเกิดผู้ติดตามครบ จะแจกไอดีนี้ ทุกคนคอมเมนต์หน่อยดีว่าคนดูตอนนี้เท่าไหร่ คนดูตอนนี้กี่คนอ่ะ เฮ้ยเพื่อนแตก
Quadra kill.
เยสแอคเลยอะเอเค อย่างโหด มีลูกซองเนี่ยลูกซองไฟแล้วไอ้ลูกซองเขียวๆอะแจกไอดีนี้ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ โอ้โหเฮ้ย มันเล่นยากอะไอ ไอไอที่ใส่หูฟัง ใช่อะซองเขียวดีกว่า ใส่หูฟังแล้วมัน กะไอพร้อมกับสายชาร์จแบตอะมันเล่นยาก
First blood.
แบตก็จะหมด
Double kill.
หัวแตก เล่นเอ๋อจังวะเดี๋ยวนี้ อ๋อ ตรงนี้เล่นอย่างเอ๋อฮัลโหล อืม เฮ้ยกูโลกเฮ้ย แหลก โอ้โห โอ้ เยดโคตรแอคเฮ้ยมัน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 แคนเลยดีกว่า ใช่ปะ มันไม่ได้มาเป็นแคนมันแต่งชุดตัวเหมือนกัน แหลก เฮ้ยใครทำอะไร เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะเฮ้ย ปิดสตรีมเลยมีคนจะกินรหัสละ ไม่ได้กินหรอกนะ